โอละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้ก็เป็นวันที่การ์ดใบใหม่อย่าง Alioth ได้เข้ามาใน Marvel Snap ของเรานั่นเองครับ โดย Alioth เนี่ยจะเป็นการ์ด 6 Energy 5 Power ที่มีความสามารถเปิดตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่ลงใน turn นี้ที่นี่นะ ก็รวมถึงการ์ดที่ยังไม่เปิดด้วย หมายความว่าต่อให้เราจะเปิดก่อนเปิดหลังเนี่ย ถ้าเราไม่โดนขัด ก็จะสามารถทำลายการ์ดที่ลงที่นี่ turn นี้ได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับ จากความสามารถเนี่ยเป็นการ์ด6 mana ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ เอาไว้ปิดเกมได้ค่อนข้างดีครับเซอร์ไพรส์อีกฝ่ายได้ว้าวเลย ผมก็จะมาเปิดหา Alioth กันนะครับ แล้วก็กล่องไฮไลท์ของอาทิตย์นี้ก็จะมีสโนกาดด้วยนะ ผมก็ยังไม่มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะเล็ง Alioth กับสโนกาด2ใบนะครับ เอาล่ะ มาดูกล่องแรกกัน โอเคครับ เป็นสโนกาดตามต้องการนะ ดีครับดี ออกมาไปอีกกล่อง Alioth มาเลย โอ้โห แย่หน่อยฮะ เป็นฮิตมังกี้มาก่อนนะ เอาละ ขอ Alioth มานะ จะได้ไม่เสียกล่องเยอะ ผมมีแค่5กล่อง เปิดไปแล้ว2กล่อง โอ้ เป็น 1,000 โทเค็นครับ 4กล่องครับ สัปดาห์นี้กับ Alioth นะ โอเค ได้มาแล้วนะครับ Alioth สำหรับ deck ในวันนี้จะเป็น deck อะไร ไปดูกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมจะใช้เล่นในวันนี้นะครับ ขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเลยนะครับ ใบแรกเป็น Nebula ครับ เป็นการ์ด1 Energy ที่สามารถวางทิ้งไว้ในเลนเลนหนึ่งได้ ที่ช่วยเพิ่มพลังต่อสู้ให้ได้มากเลยครับ ต่อมาเป็น Forge ครับ เป็นการ์ด2 Energy ที่จะเพิ่มพลังให้การ์ดใบต่อไปได้นะ ก็จะเอาไว้ใช้กับ Galactus นั่นเอง หรือ Nimrod ก็ได้นะ ใบต่อมาเป็น Wolverine ครับ เป็นการ์ด2 Energy ที่เอาไว้ทำลายนะครับ เมื่อ Galactus ทำลายพื้นที่อื่นเนี่ย Wolverine ก็จะมาเกิดในใหม่ในพื้นที่ของ Galactus นั่นเองครับ ต่อมาเป็น Jeff ครับ เป็นการ์ด2 Energy ที่ยืดหยุ่นที่สุดนะฮะ ตอนนี้สามารถลงเลนไหนก็ได้ แล้วก็ย้ายไปได้1ครั้งที่ไหนก็ได้อีกเช่นกันนะ ต่อมาเป็น Green Goblin ครับ เป็น3 Energy ที่เอาไว้ส่งของให้อีกฝ่ายนั่นเอง ในเมื่อเราเป็น deck Galactus เราจะไม่อยากลงการ์ดในพื้นที่ของเราเยอะๆนะครับ ต่อมาเป็น Electro ครับ เป็นการ์ดที่เอาไว้เพิ่ม Energy ที่เราได้ต่อ turn นะ ทำให้เราสามารถเล่นการ์ดใบใหญ่ได้ไวขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาเป็น Wave ครับ Wave นี่ก็จะหน้าที่เดียวกับ Electro ที่เราสามารถเล่นใบใหญ่ได้ไวขึ้นนั่นเองครับ ถึงจะเอาไว้เคาน์เตอร์การ์ด deck ที่เล่นการ์ดหลายใบใน turn สุดท้ายก็ไม่แย่นะครับ ต่อมาครับ Hobgoblin ก็ส่งของให้อีกฝ่ายนะ ตามสไตล์ deck Galactus ที่ไม่อยากจะมีการ์ดในพื้นที่ของเรานะครับ ต่อมาเป็น Nimrod ครับ Nimrod นี่จะเอาไว้ถูกทำลายเช่นกันนะ เมื่อ Galactus ทำลายพื้นที่อื่นเนี่ย Nimrod ก็จะมาเกิดใหม่ในพื้นที่ของ Galactus นั่นเองครับ ต่อมาเป็น Alioth ครับ Alioth เนี่ยเป็นการ์ดใบใหม่นะที่สามารถทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้ที่ลง turn นี้ ซึ่งเมื่อเราใช้ Alioth อย่างถูกต้องเนี่ยก็คือเราสามารถ Galactus ได้ใน turn ที่ 5 นะ แล้วเรา Alioth turn สุดท้าย turn ที่ 6 ไปนะฮะ เพราะว่ายังไงก็มีพื้นที่เดียว แล้วเราก็ชนะพื้นที่นั้นมาอยู่แล้วด้วย อีกฝ่ายไม่สามารถแก้ Alioth ใบนี้ได้แน่นอน จะการันตีชนะเกมนั้นไปเลยครับ ต่อมาเป็น Galactus นั่นเองครับ Galactus ก็ main ของ deck เรานะทำลายพื้นที่อื่น ก็ไม่ได้เห็นหน้าพ่อตานานนะวันนี้ก็เลยเอามาเล่นสักหน่อย ต่อมาเป็น Destroyer ครับ Destroyer นี้ก็เอาไว้เล่นเมื่อ Galactus ไม่มานะครับ และเราสามารถลง Forge Nimrod ไปได้ก็เป็นอีก win condition หนึ่งของ deck นี้นั่นเองครับ เอาละสำหรับ gameplay จะเป็นยังไง อย่าเพิ่งไปดูถ้ากดไปดูก็รบกวนทุกคนถ้าช่วยกันถ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเอาล่ะพร้อมแล้วก็ไปดู gameplay กันได้เลยครับผม มาครับ เริ่มที่ตาแรกกันนะ โนวาโรมาจั่วการ์ดหนึ่งใบ ผ่านเลยครับมือเราค่อนข้างใช้ได้นะครับ ขาด Galactus เนี่ย เราก็จะ perfect เลย โอเค Galactus เราไปแล้วนะ แต่เรามี Alioth เขาใช้ได้มาผมใช้สวยไปเลยนะ ตอนนี้คง ไม่ได้โชว์ Galactus แต่ยังดีที่ Alioth เรามานะ เราสามารถโชว์ Alioth ได้อยู่ เคยเขาเป็น The Collector ริมโบมี7 turn ครับ ยากเลยทีนี้ เพราะยังไม่รู้ว่าเราเป็น deck อะไร แต่เรารู้แล้วว่าเขาอาจจะเป็นโลกินะ ยังฮิตไม่หาย เพราะฉะนั้นผมลงวูล์ฟเวอรีนของ District X ไปก่อนแล้วครับ เป็นเคเบิลโชการ์ดก็อะไรไม่รู้นะ เป็นไนท์คอร์ครับ คอร์เรอร์ ทีนี้เราเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย เล่นดรอป2สัก2ใบ เทอหน้าผมอาจจะแบ็คโบนะครับ ได้ลงฟอร์ดไว้ ไม่น่ามี play ที่ดีกว่านี้ ใช้ Energy ได้คุ้มค่ามากที่สุดแล้ว ไวควีนเขาได้ Alioth เราไปนะครับ แย่ละ พื้นที่ทางซ้ายสู้ยากมากเลย โอเคเราแบ็คโบไปนะ เราอ่านไม่ออกไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ District X มา เราต้องพยายามนำ2พื้นที่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้ Alioth ปิดเกมได้แน่นอน ทางซ้ายนี่ผมอาจจะทิ้งไปเลยนะ ยากมาก ผมจะอิเล็กต้าแทงไนโคเลอร์ได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ โยกหลบไหมนะฮะ เป็นโลกิครับ คอลเตอร์เขาตัวเบอร์เริ่มแล้ว ดีฟอร์ดทิ้งไปนะฮะ โอเค ถ้าผมเล่นแบบนี้ จะไหวไหม เอาแบบนี้ดีกว่า น่าจะชัวร์กว่านะสุดท้ายเรา Alioth แล้วก็เย็บ คนละเลนก็ได้นะ เป็นอะไรสเตกอนนะฮะ มอบเรา ไปทางซ้าย มอบเราแปลงร่างเป็น Gacaltus ครับ โอเค ทางขวาชนะชัวร์ ค่อนข้างมั่นใจ ทางนี้เราจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ4 7 7 บวก 5เป็น12โอ้โห ไม่ไหวแล้วเนี่ย ไปดีกว่าครับ เกมนี้ไม่รอดนะ
ยอมแพ้
เราต้องวัดกันเกมหน้าครับ ลูชิเอ็กมาทำปั่นป่วนมาหมด โอเคตอนนี้ถือว่าค่อนข้างได้อยู่นะ
คู่ต่อสู้ snap
ขอสแนปไวมาก
โอ้
จัดไปครับ
snap
อย่าไปกลัว อ่ะลืมกดจบเทิร์น ศูนย์โคนนิ่งนะ เราเจ็บได้ครับ โอ้เขาเป็นคอลเลกเตอร์ที่ได้ศูนย์โคนนิ่ง ขอบคุณมาก จั่ว2ใบ ผมไม่ได้ Gacaltus แต่ที่หรือ Nimrod นะ เราอยากจะอิเล็กโทรหรือเปล่า นี่สำคัญเลย อ่ะผมอิเล็กโทรไปก็ได้นะ เรา turn หน้าฮอบกอบบินที่โอลิมเปียนะครับ ถ้าเรา ได้ Gacaltus turn นี้ก็จะดีมาก โอ้โห collector เขาโตโต เป็น Nimrod นะครับ เอายังไงดี เป็น Nimrod ซ้าย หรือฮอบกอบบินขวา ฮอบกอบบินขวาก็ไม่แย่นะ แต่ถ้าเรา Nimrod ซ้ายแล้วเรา Destroyer ซ้ำก็ไม่แย่เหมือนกันนะครับ อ่ะเป็น play นี้ดีกว่า Nimrod ซ้ายแล้วก็ Destroyer ซ้ายนะครับ โอ้โห น่าเป็นฮอบกอบบิน แต่ไม่เป็นไรครับ เรา Destroyer ทำลายได้อยู่แล้ว เขาก็เป็น deck เดียวกับเรานะ ดูทรงกันตอนนี้ Galactus มาแล้ว มา Galactus เลยถ้าอย่างนั้น เปลี่ยนแผนนะฮะ เราลุ้นว่า Alioth จะมา turn นี้นะครับ ไป Alioth เขาโคลน Alioth ไว้นะครับ ทีนี้ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเรา top deck Alioth ก็ จะดีมากๆ คิดว่าเขาน่าจะชนะเรายากนะครับ เป็น wave นะ Alioth ไม่มา ไม่เป็นไรฮะ เขาไม่ยอมเหรอ โอเคเขายอมแล้วฮะ
ชัยชนะ
ครับสู่รอบที่3ครับ กับเกมที่1อยู่เลยนะ เป็นเกาะ monster โอเค
คู่ต่อสู้สแนป
snap อ่ะ snap ไป
โอ้สแนป
ผมก็เนบูล่าไว้พื้นที่ซ้ายนะ เพราะว่าเราไม่ลง Galactus ที่พื้นที่นี้อยู่แล้ว Alioth มาครับตอนนี้ หวังว่า Alioth เราจะได้โชว์บ้างนะ มาทำคลิปขาย Alioth แต่ไม่ได้เล่นเลยนะ ห้องนิรภัยครับ ก็ ลงเก็บไปก่อนก็ได้เลย เราเล่น Galactus ที่นี่ไม่ได้อยู่แล้วด้วยนะ เป็นซาบูนะเขาเล่นซาบูด้วย เป็นเนโครชา turn 4เราไม่มีอะไรเล่นนะเนี่ย เราเล่นฟอร์ดไปจะเป็นอะไรไหม ถ้าเราผ่านก่อน น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะเราเล่นฟอร์ดไป ถ้า top deck กินกอบบินมาก็ไม่เล่นไม่ได้นะฮะ ผ่านก่อนดีกว่าครับ ไวควีนเขาได้ Alioth เราไปอีกแล้วนะ เป็น wave นะครับ ตอนนี้มี2ทางเลือกคือฟอร์ด turn หน้า Nimrod หรือว่า จะผ่านและเล่นฮอปกอบบิน ผมชอบ play ฟอร์ด Nimrod มากกว่า ไป play นี้แหละ ไอออนแหล่ครับ ก็ได้เป็น เคเบิลครับ โอ้โห ทีนี้ก็แย่เลย เขาได้อะไรไปจากเคเบิลเลยเนี่ย เป็นอิเล็กโทรมาช้าไปนะ ผม Nimrod ซ้ายแล้วกันครับ Nimrod กลาง Nimrod ซ้ายดีกว่า กลางเราปล่อยไปเอาเจ็บย้ายออกมาได้นะ เป็นเดวิลไดโนเสาร์ครับ โอ้โห ตรงกลางเล่นไม่ได้ทั้งคู่ใช่ไหม แล้วเขา ไว้ควีนได้ Alioth เราไป อันนี้เรามั่นใจเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเล่น Alioth ขวา ก็ชนะเราแล้วนะ ใช่ไหม ถ้าเขา Alioth ขวา บวก3เป็น7ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสู้ไม่ได้นะ Alioth เราเปิดหลังด้วย เราถอยดีกว่า วัดกันเกมหน้า
ยอมแพ้
อันนี้ Galactus กับ Destroyer ก็ไม่มานะครับ รอบที่4เป็นอาคารแบสเตอร์นะ
คู่ต่อสู้สนับ
เอาผ่านครับ ไม่มีอะไรเล่นนะ เขาเป็นเอเจนต์13เป็นมิติควอนตัมเหรอ ผมเจฟไปก่อนนะครับ เซฟเจฟเก่งมาก ลูกรัก เป็นดีคอลเลคเตอร์ โอ้คอลเลคเตอร์เข้ามานะ ราวนี้ ฟิกซ์ทาวเวอร์เหรอ ถ้าอย่างนั้น มูฟเวอรีนที่มิติควอนตัม ก็เนบูล่าทิ้งไว้ทางซ้ายนะ เราจะเล่น Galactus ที่นี่นะ ให้อย่างนั้น อาร์เมอร์ โอเค เขาใส่อาร์เมอร์ด้วยเนี่ย ถือว่าได้จากเอเจนต์อะ ใส่เองนะ ถ้าอย่างนั้น Galactus มา ปอดเราเทิร์นหน้า Nimrod ได้นะ แล้วก็ Galactus ทางขวานะครับผม อ่ะ เราวางเพลย์ไว้อย่างงี้ ไว้ควีนได้ Galactus เราไปนะครับ เขาคงไม่อยากเล่นนะ เพราะว่าเราเล่น Nimrod นะครับ ทีนี้เขารู้แล้วว่าเรามี Galactus เพราะฉะนั้นทางขวาเขาอาจจะอยากสู้ อ๋อโอเค เขาเปลี่ยนมือนะ เขาเปิดก่อนนะครับ แต่เราไม่มีเพลย์อื่นนะ เราวางแผนว่าจะเล่น Galactus อยู่แล้วอะ แต่ยากมากเลยครับ ถ้าเรามีเพลย์อื่นไหมอะ ไม่มีแล้วอะ Galactus เราอาจจะไม่ติดก็ได้นะครับ ทางขวาเนี่ย หรือเรา Alioth ไม่ได้อยู่ดีมั้ย Alioth กลางแพ้ Alioth ขวาไม่ได้ Alioth ซ้ายไปก็ไม่มีประโยชน์หรือเปล่า คลีนกอบบินฮอกกอบบิน ฮอกกอบบินขวาไม่ช่วยให้เราชนะ ยากมากนะฮะจุดนี้นะ ถ้าเป็น Destroyer นี่ได้ลุ้น เพลงนี้ยากเลย การแหลมก็ไม่มายังไงถ้าเราถอยเราก็แพ้อยู่แล้วเนาะ วัดไปเลยแล้วกันฮะ แต่ผมคิดว่าเราก็แพ้อยู่ดีเขาน่าจะลงมาสักอย่างมานะฮะ ไปดูสักหน่อยยอมไม่แพ้ไม่ได้อยู่แล้ว เป็น Alioth กับเจฟครับอาต้าเราก็ GG ครับแห้ง มาครับเข้าสู่เกมที่2กับราวที่1คิมสันคอสมอสลงการคอสต่ำไม่ได้ ไม่มีผลกับเราครับเราเล่นการ์ดใบใหญ่อยู่แล้ว ส่วนคนนิ่ง ก็จะไม่ดีถ้าเขาเป็น collector นะ เป็น Daredevil ฮะ เป็น deck อะไรเลยล็อกดาวน์หรือเปล่า เป็นบาร์ซินเนสเตอร์เหรอว้าว เอาแรมไปเลยได้ไหมอิเล็กโทรแรมปึ้งขึ้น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  ผม snap เลย ไม่กลัวไม่กลัว เราแรมได้4ทีนะเธอน่าจะเป็น8 energy แต่เราลง Destroyer ไป เพื่อทำลาย การเล่นการใบเดียวก่อนนะครับเธอน่า ยังไงเราก็เปิดก่อนอยู่แล้วนะ โอเค โอ้ Gacaltus น่าสนใจนะครับ เพราะเขามี Daredevil อยู่2ใบแล้วนะ คิดว่าเขาน่าจะ ไม่น่าจะลงเพิ่มป่ะ วัดใจ Gacaltus ครับ โอเค ตอนนี้เรานำแล้วนะ อันนี้ turn ที่5เขาเล่นอะไรได้บ้าง ผมอยากเก็บ Alioth ไว้ turn สุดท้ายนะฮะ เพราะฉะนั้น โอเคเขาต้องยอมแพ้ GG
ชัยชนะ
กับราวแรก ไปต่อครับ เราเห็นแค่ Daredevil เขาเห็นแค่ Electro เรานะ The Big House เล่นใบใหญ่ไม่ได้ แน่นอนว่าเราไม่ชอบ เดี๋ยว Nexus เหรอ ว้าว น่าสนใจครับ เอาเนบิวล่าทิ้งไว้ทางซ้ายนะ เราเล่นใบใหญ่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเธอหน้าผมกินกอบบินที่เดอะ Nexus เลยฮะ เกมนี้เราอาจจะอยากเล่น Destroyer มากกว่านะครับ โอ้ กลุ่มทำลายพื้นที่ โอเค ทำลาย Big House ก็จะดีมาก วันนี้โทครับ โอ้ เป็นเด็กแรมเหรอ แซนแมนหรือ Galactus เหมือนกัน แต่ Big House แตกไปแล้วครับ ที่น่าสนใจ โห มือเราหนักมากครับ เกมนี้นะ ถ้าเราฟอร์ดไป turn หน้าเราจะได้อะไรบ้าง ไม่น่าสนใจเลยเราอยากฮอกกอบบินนะ แทนผ่านครับผม เป็นเดวิลไดโนเสาร์ โห ผมมีเดวิลด้วย ถ้าผมฮอกกอบบินไปทางขวาเขาก็จะรู้ว่าเรา Galactus หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่มีเพย์อื่นแหละ
ต่อสู้สนับ
ค่อนข้างเสี่ยงเขาจะได้ขู่มานะ ถ้าเขา Professor X ขวาก็ GG เราก็จะยอมแพ้ ต้องดูว่าเขาเล่นอะไรนะครับ กับ turn ที่ 5 เราเห็นการ์ดเขาแค่3ใบนะตอนนี้ เขาคิดค่อนข้างหนัก แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้ว่าเราจะ Galactus ขวานะฮะ ไม่ก็เนี่ย เรา Alioth ขวาก็ได้ เป็นอะไรเอ่ย Leader อ๋อพอแลมมานะ ลืมดูไปเลย เพราะฉะนั้น น่าจะต้องกดยอมหรือเปล่า ถ้าเรา Destroyer กลางอะไหวไหม แต่เราชนะเขาแค่3แต้มอะ3แต้มเขามีอะไรก็ได้อยู่แล้วอะเล่นกลางอะเขาเล่นกลางอยู่แล้ว เขาเป็นเด็กอิเล็กโทรด้วยเขาเล่นใบใหญ่อยู่แล้ว ทั้งที่ดีที่สุดคือการถอยครับ ตอนนี้นะ วัดกันราวหน้าดีกว่า
ยอมแพ้
นะครับ เริ่มราวที่3 เนบิวล่ามา5 turn แรก ก็เล่นไปเลยครับ อย่าได้กลัว ให้เขาไม่น่ามีคิววงเกอร์อยู่แล้ว เตนอะคาเดมี่ เราก็แค่ไม่เล่นนะ ฟอร์ชมาทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวหน้าเราอาจจะเล่นเวฟ หรือเปล่า เอลิเซียมครับ wave ได้นะได้อย่างนี้ wave จะเล่น Hobgoblin นะครับ เล่นอย่างนี้ดีกว่า เพื่อความชัวร์ เป็น Electro เราได้เปิดก่อนนะฮะ ถ้า top deck เป็น Galactus ก็จะดีมาก เป็น Destroyer ไม่ช่วยเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นผม Hobgoblin ที่บ้านป้าเมย์แล้วกันครับ เผื่อเรา Galactus ที่บ้านป้าเมย์ได้นะฮะ ทางด้านเราอาจจะ Nimrod ทางขวา ทีนี้เขามี5 mana เขาเล่นอะไร เลวิลไดโนเสาร์ไหม ไม่เราเล่นอะไรก็ได้นี่หว่าแล้วก็ลีดเดอร์ครับ โอเค ถ้ามาแบบนี้ ผมอยากจะเล่นแบบนี้มากกว่า ส่วนเราจะ Destroyer ทางไหนดี นี้ เราเล่นที่ Strange Academy ไม่ได้ อาจจะเล่นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ย้ายเจฟ แล้วก็ Destroyer ทางขวา โอเค เขามีโอดิน ได้ Energy เพิ่ม ได้ Nimrod เราไปครับ อือฮึ ถ้าแบบนี้ เล่นแบบนี้แล้วกัน น่าจะ work สุดแล้วล่ะ ใช่ไหม โอเค เขายอมแพ้ครับ
ชัยชนะ
เริ่มใหม่กันเราหน้าครับ กับเราที่4เรามี Electro เรามี Alioth เรามีเนเบลล่า turn แรก มีวูล์ฟเวอรีน turn 2 curve มือนี้ค่อนข้างดี แต่ขอ Galactus Nimrod ก็ได้ บาซิเนสเตอร์อีกแล้วครับ ก็วูล์ฟเวอรีนไปก่อนแล้วกัน Galactus มานะ เป็นดีมไดเมนชั่นเล่น turn ที่5ไม่ได้
โอ้ snap
ผม Electro เลย turn หน้า Galactus ได้ เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราเล่น Electro ที่บาร์ เหมือนเขาจะรู้หรือเปล่า เขาเลยไปดักทางขวาก่อน หรือแค่บังเอิญ เราเปิดก่อนนะครับ เทิร์นหน้านะ เราก็จะได้ทำลายพื้นที่ชัวร์ๆ โอเค ไปครับ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
อือฮึ เดี๋ยวนี้เขาเล่นการ์ดได้แค่4มานานะ เพราะฉะนั้นผมฟอร์จ เราจำเป็นต้อง Hobgoblin ไปไหมอ่ะ ไม่เนอะ ผมกลัว Professor X แต่ เขามีแค่4มานานี่หว่า โอเคครับ เขายอมไปแล้ว ตอนนี้เขาเสียเปรียบนะครับ ครับ ราวที่5นะ Space Tone แย่ละ อยากได้กินกอบบินอะ แล้วเอาไปใส่ Space Tone เลย เราเจี๊ยบดัก ผมไม่รู้ว่าเขามีกอบบินหรือเปล่าแต่ดักไปก่อน เดี๋ยวเราย้ายหนีได้อยู่แล้วนะ Weird World
ไม่มีใครรู้จักที่นี่อย่างแท้จริง
เขาก็มี Galactus เหรอเนี่ย ว้าว โอ้ย ถ้าอย่างนั้นเรา Electro ที่นี่นะ turn 5เราก็ Hobgoblin ที่ Negative Zone ครับ
โอ
snap เลย
้ snap คู่ต่อสู้ snap
เอาว่ะ เขาก็ snap ใส่เราเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เรา Hobgoblin อะไร Galactus Alioth เอาชิวๆเลย เขาเรียกเป็นอะไรเอ่ย Electro เหมือนกันครับ โอเค ผม Hobgoblin ตามที่วางไว้นะ ที่ Negative Zone จะได้เข้าได้ Destroyer เราไปล่ะ เฮ้ย Destroyer อยู่บนมือ หลอนและเราโลกไง เบบี้ไดโนเสาร์ครับ โอเค ใครเปิดก่อนอะ เราเปิดก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้น Gacaltus ได้อย่างไม่ต้องกลัว Gacaltus เราพัง4ชนะชัวร์ไปแล้ว เราเปิดก่อนด้วย เราแพ้อะไรได้บ้างดีกว่า ทีนี้เขาเล่นที่นี่ ไอเราก็กลัวดิ เป็นด็อกเตอร์ดูมครับโอเค เรา Alioth นะฮะ ชนะชัวร์ Alioth ลูก ไม่โชว์สักทีนะ ไปครับ แง้ม
ชัยชนะ
GG ครับผม